สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องเกษตรสวนหลังบ้านค่ะ วันนี้ก็จะเปลี่ยนบรรยากาศนะคะ วันนี้อยู่ในสวนหลังบ้านค่ะ ไม่ได้มาทำอะไรนะคะ วันนี้ มาพามาเดินดูว่า ได้ทำอะไรไปถึงไหนแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้นสนนะคะ ด้วยความชอบค่ะ เลยปลูกไว้นะคะ 2ต้นนะคะ นี่ค่ะร่องรอยที่เราได้ทำไปนะคะ วันละนิดวันละหน่อยนะคะ ยังไม่เสร็จนะคะ นี่ค่ะ อุปกรณ์ก็ยังอยู่นะคะ รั้วเราก็ยังตัดไม่เสร็จนะคะ ก็เสร็จตรงนี้เสร็จแล้วนะคะ ตรงนี้ ตรงเตี้ยๆนะ เสร็จแล้วนะคะ แต่ตรงซุ้มประตูเข้าไปเนี่ยค่ะ ด้านบนเรายังไม่ได้ตัดนะคะ ยังไม่เสร็จ เข้ามาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ส่วนรั้วทางด้านหน้าค่ะ รั้วตรงด้านหน้าที่เราเห็นนะคะ อันนี้ก็จะตัดเสร็จไปแล้วนะคะ ตัดเสร็จไปแล้วถึงตรงทางเข้านะคะ เหลือต้นสะเดามันทวายนะคะ ตัวนี้สะเดาไม่ขมนะคะ ก็กะว่าจะตัดลงให้มันเตี้ยๆนะคะ ที่เห็นอยู่นี่ก็เป็นฝรั่งกิมจูนะคะ ก็ติดบ้าง ตายบ้างนะคะ บรรยากาศก็ลมพัดเย็นสบายค่ะ อยู่ในสวนนะคะ ลมแรงค่ะวันนี้ ค่ะ ตรงนี้เราตัดเสร็จแล้วนะคะ ตรงรั้วเตี้ยๆนะคะ ส่วนด้านข้างๆที่เห็นนี่นะคะ เราก็จะปลูกต้นผักหวานป่าค่ะ อันนี้ปลูกได้เป็นปีแล้วนะคะ มันโตช้านะคะเนี่ย จะใช้เมล็ดนะคะ ใช้เมล็ด หยอดลงในหลุมไว้เลยอะค่ะ เขาก็จะโตช้าหน่อยนะคะ ค่ะ บรรยากาศดีค่ะในสวนค่ะ แต่ว่าวันนี้มานะคะ ลมแรงมากเลยค่ะ สังเกตไหมคะ ลมพัดตรงยอดสะเดาแรงมากนะคะวันนี้ลมแรงค่ะ แต่ก็ ไม่มีฝนนะคะวันนี้ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันค่ะ ฝั่งซุ้มด้านนี้นะคะ ก็จะปลูกผักหวานป่า ไว้เหมือนกันนะคะ เป็น ระยะระยะนะคะ โดยการเอาเมล็ดฝังกลบลงไปในหลุมเลยนะคะ หันกลับมานะคะ ฝั่งตรงกันข้ามนะคะ ก็จะเป็นบรรยากาศ ด้านนู้นก็จะเป็นสวนไผ่นะคะ ก็ยังเก็บยังตัดไม่เรียบร้อยนะคะ ยัง เสร็จเป็นบางอย่างนะคะ ด้านทางเข้าสวนนี่เราก็ได้ตัดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ยังเหลืออีกต้นสูงๆนะคะ ยังไม่ได้ตัดเลยนะคะ บรรยากาศในสวนตอนนี้ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวยังไงถ้าเราได้ตัดแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะมาถ่ายให้ดูอีกทีนะคะ ว่าเป็นยังไงในสวนของเราปลูกอะไรบ้างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นดอกช้องนางค่ะ สีม่วงด้วยความชอบเป็นคนที่ชอบดอกไม้นะคะ มันก็จะละไม่ได้ เลยไม่ได้นะคะ เพราะว่าแม้แต่ในสวนเราก็ต้องมีดอกไม้ ไว้ชมนะคะ หน้าบ้านก็มีในสวนก็มีนะคะ อันนี้พริกในถุงนะคะ อันนี้ไม่ได้มาดูแลเลยนะคะ ยังไม่ได้มาดูแลบำรุงเลยนะคะ ก็เลยไม่ค่อยดกเท่าไหร่ค่ะ ค่ะ แล้วยังไงเราจะมาอัปเดตในสวนให้ดูกันอีกทีนะคะ สำหรับวันนี้คลิปนี้ สวัสดีค่ะ